และส้มได้มาพักที่วังน้ำเขียวนะคะ ถ้าไปที่เดียว น่าจะไม่พออ่ะ คิดอยู่จะไปไหนดี การเดินทางในครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะ และส้มก็กำลังจะเดินทางไปต่ออีกสถานที่หนึ่ง ระหว่างทางก็ขอแวะทานข้าวซะหน่อยเพื่อเติมพลังค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เดินทางต่อกันดีกว่า ทุกคน ส้มวาร์ปมาที่ไร่รวยรินแล้วค่ะ วันนี้เรามานอนรถบ้านกันนะคะ ราคา 2,000 บาทค่ะ มะขามป้อม1วิวสวยมากเลยค่ะ ภายในรถบ้านนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ เหมือนเราได้มานอนโรงแรมเลย นอนไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ เพราะเขาติดแอร์ให้เราด้วย และสำหรับคนที่ทำกับข้าวนะคะ ก็มีนี่เลย เตาแก๊สค่ะ แล้วก็เตาอบ อ่างล้างมือ ตู้เย็น ขยับเข้ามาจะเป็นที่นอนนะคะ ขนาด 5 ฟุตเลยค่ะ ข้างบนเป็นตู้เก็บของนะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ โอ้โห ที่นอนน่านอนมากเลยค่ะ อยากดื่มอะไรร้อนๆ ก็นี่เลยค่ะ กาต้มน้ำ ส่วนของปลั๊กไฟมีให้ใช้หลายจุดเลยค่ะ เดินเถิบเข้ามานิดนึง จะเจอประตู เปิดประตูไป เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างล้างมือค่ะ ตู้เสื้อผ้า หันหลังกลับมา จะเป็น ชักโครกค่ะ เถิบมาเป็นตู้อาบน้ำนะคะ ขอบอกว่าที่นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจ้า เห็นไหมคะ ส้มบอกแล้วว่านอนรถบ้านเหมือนนอนโรงแรมเลย ที่ไร่รวยรินนะคะ รถบ้านราคา 2,000 บาท พักได้ 2 คนค่ะ พร้อมอาหารเช้า ราคา 2,500 บาท พักได้ 3-4 คนเลยค่ะ พร้อมอาหารเช้าเช่นกัน ราคากางเต็นท์นะคะ 200 บาทต่อคนต่อคืน สำหรับคนที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาค่ะ เขาก็มีให้เช่าด้วย เริ่มจากไซส์ S นะคะ พักได้ 2 คน ราคา 500 บาท ไซส์ L ค่ะ พักได้ 4 คน ราคา 1,000 บาท และไซส์ XL ค่ะ พักได้ 5 คน ราคา 1,300 บาทค่ะ นอกจากลานมะขามป้อมแล้ว ยังมีลานมะม่วง ลานชมพู่ ลานลำไย ลานมะยงชิด และลานนางพญา เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำอาหารนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่ไร่รวยรินเขามีบริการอาหารเสิร์ฟไปถึงที่เลยค่ะ มีทั้งอาหารตามสั่ง แล้วก็หมูกระทะนะจ๊ะ ตกเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็หิวแล้ว สิ่งที่ต้องกินคือ หมูกระทะทะทะ ราคา 450 บาทนะคะทุกคน น่าทานมากเลย หมูชิ้นใหญ่มากปูอัดนะจ๊ะ ว้าว ปลาหมึกก็มีจ้า ชิ้นใหญ่มาก ชู ย่า โอ้ น้องไม่ยอมขึ้นมา กลับหมูก่อนนะคะ ลงไปน้องหมู ควันหนักมาก น้ำจิ้มสุกี้ ราดเข้าให้ ราดเข้าให้ กินแล้วนะคะทุกคน ดริปกาแฟกิน กับชมบรรยากาศหลักล้านอย่างนี้ มันสดชื่นจริงๆนะคะ ได้แล้วค่ะอาหารเช้าของส้มแซนด์วิช น่าทานไหมคะ เรามาทานกันดีกว่า สำหรับการเดินทางมาอำเภอวังน้ำเขียวในครั้งนี้ ส้มได้มีโอกาสมาสัมผัสโอโซนธรรมชาติที่ติดอันดับต้นๆของโลก และได้พบกับสถานที่ที่ดีๆถึง2แห่ง อีกทั้งยังเป็นช่วงที่ประเทศเพื่อนบ้านได้พัดพาลมหนาวมาให้บ้านเรา อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ได้ฟีลอีกแบบ ที่ได้หยิบเสื้อกันหนาวออกมาใส่ ทั้งที่เดือนเมษายนเป็นช่วงที่อากาศร้อนของบ้านเรา ส้มต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ถ้ามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ